วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายไพศาล พงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น 3 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงสุชาติ กำภูกรมชลประทาน โดยมีดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 สำหรับการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝนต่ำกว่าแผนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย60%-70% ปัจจุบันการเพาะปลูกฤดูฝนทำการเพาะปลูกไปแล้ว27%ของพื้นที่คุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองอยู่ในเกณฑ์ควบคุมโดยภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่อยู่ในสภาวะปกติณห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกานายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือการติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบออนไลน์ซึ่งในที่ประชุมได้มีการสรุปภาพรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำในความรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ 13 ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 เวลา 10:30 น.สำนักงานชลประทานที่ 13 โดยส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาร่วมกับส่วนเครื่องจักรกลนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษามอบหมายให้นายเอกพลมั่นใจหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลและยานพาหนะส่วนเครื่องจักรกลลงพื้นที่บริเวณปากคลองประปาเขื่อนแม่กลองติดตามการดำเนินการกำจัดผักตบชวาของเจ้าหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมชลประทานที่ได้สั่งการให้สำนักเครื่องจักรกลและสำนักงานชลประทานทุกแห่งเร่งดำเนินการเก็บวัชพืชโดยเฉพาะผักตบชวาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนและสนับสนุนเพื่อการผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนณบริเวณปากคลองประปาเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เข้าร่วมการประชุมตรวจติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 รอบที่ 2 ของจังหวัดกาญจนบุรีในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบออนไลน์แอปพลิเคชัน Zoom โดยมีพันจ่าเอกประเสริฐมาลัยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้เพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอแนะและขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ณห้องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี